นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในเรื่อง Skibidi Toilet ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอย่างมากเลย ซึ่งถ้าเราย้อนไปใน Skibidi Toilet EP ที่ 62 นะครับ ในฉากเริ่มแรกของต้น EP เนี่ยเราก็จะเห็นกับเหล่า Large Cameraman และ Large Speakerman นะครับมันเล่นปา Skibidi กัน ถ้าให้ผมเดานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกีฬารักบี้ละมั้งครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อ ก็คือหลังจากที่พวก Large Cameraman Large Speakerman มันเล่นปา Skibidi กันเสร็จแล้วนะครับ มันก็ได้เกิดระเบิดขึ้นและมีเหล่า Skibidi Toilet และ Cameraman ตัวหนึ่งกำลังวิ่งหนีตายมานะครับ แล้วทีนี้กล้องก็จะ pan ไปหาตึกที่มีป้ายผู้หญิงติดอยู่นะครับ ซึ่งคุณรู้หรือไม่ว่าป้ายนี้เนี่ยเคยโผล่มาในช่องคุณดาฟบูมก่อนที่จะเริ่มทำ Skibidi Toilet จริง ๆ จังๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ในอเมริกาอะไรสักอย่างครับ ซึ่งจะเป็น Skibidi นายกอะไรก็ไม่รู้ แล้วทีนี้เราก็จะเห็นป้ายเดียวกันกับ Skibidi Toilet EP ที่ 62 นะครับ